วันนี้อาไปแล้วนะ speech จับใจอีกแล้วค่ะวันนี้ล่าสุดบนเวที
เริ่ม อะไรหรอ
เวทีค่ะขออีกครั้งค่ะ
ขออีกครั้งได้ไหมคะ
เริ่ม
ลืมอ่ะพูดว่าอะไรนะ
อ๋อ
ชีวิตใหม่ไม่ต้องหัน
คนใหม่อะไรนะ
ชีวิตใหม่ไม่ต้อง
หลัง
ชีวิตหันหลังอ่าชีวิตใหม่
อะไรนะ
หันหลังไม่ได้ก็ต้องไปข้างหน้าให้มันสุด
เอ้ย
อ่
ค่ะ
เออ
าตอนนี้ก็เลยไปขนาดไหนแล้วไปไกลขนาดไหนแล้วคะจากชีวิตเดิม
ไปค่ะอืมก็ได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นโปรเจกต์วันนี้ที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำเปิดรับทุกโอกาสในชีวิตค่ะ
ลองอะไรใหม่
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเนี่ยวันเนี้ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะได้ร่วมทำ Girl Love ก็เป็นแบบโอกาสใหม่ๆ ก็โอกาสใหม่ๆอันอื่นที่จะมาในชีวิตก็มาได้เลย
ก็คือพร้อมรับ
ๆหมายถึงอะไรคะ
<laughs> เรามาได้เลยค่ะ
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงอะไร
เรามาได้เลยค่ะ
อาทิเช่นสิอาทิเช่น
<laughs> ทุกอย่างค่ะทุกอย่างตื่นเต้นกับทุกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ
พี่ตะกี้พี่ปอนบอกให้ถามไปทุกเรื่อง
ทำได้
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> ลองถามดู
เออ
เออว่าไงคะ
เอาเรื่องซีรีส์นี้ก่อนนิดนึงก็ได้ว่าเราเตรียมตัวยังไงเอ่ยเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่สำหรับโยเกิร์ตเลยใช่ไหมคะ
เออ
เตรียมตัวยังไงหรอโยว่าโยเตรียมเปิดใจละกันอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสำหรับตัวเองสำหรับนักแสดงนะคะนักแสดงเนี่ยก็เปิดใจรับไม่ปิดกั้นคือถ้ามันจะเป็นมีกำแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ยากอันนี้ก็เปิดใจเต็มที่เขาให้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมก็ไปพร้อมค่ะ
งาน เพราะว่าอย่างบนเวทีคุณปอมเขาบอกว่าคนที่จะมาเล่นน่ะก็แบบต้องเปิดใจเรื่องการรักเพศเดียวกันอะไรแบบเนี้ยตัวเราอะค่ะ
อือหืออือหืออือหือ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศเดียวกันเลยเพราะอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยก็เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเพศเดียวกันซึ่งเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
โยเกิร์ต
แล้วเคมีข้างบนเป็นไงกับกระแตมันมีความ
ก็ เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงอะ คือคือโยไม่เห็นไงคือโยไม่ได้เห็นเอตัวเองบน
spark spark กันหน่อยไหม
เออ
เวทีก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นกระแตต่อหน้า ก็รู้สึกว่าแบบ มันก็มันมันก็ไปได้เนาะเออ
เห็นว่าเราแบบว่าพยพยายามแบบ กินฟิตใดๆแล้วก็แต่เขาหลบสุดสุดหลบสู้ตายเหมือนกันอันนี้เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นตอนที่พี่ถ่ายอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยแบบเขาไม่ยอมสู้สายตา
เออ อาการมันออก
เอออาการมันออกที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยเขาชอบมองผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเราก็
เออ
เอ๊ยยังไง
ซึ่งเราก็สวยไง
หรือว่าใช่เออ
เออ
เขาชมเราสวยตลอดเรานานบ้างหรือเปล่าวะโย
เขินค่ะเขินเขินก็หรือว่าคุณกระแตเขาคิดจริง
เออ แล้วกับ partner คนนี้เตรียมตัวกันยังไงบ้างต้องมี
อะไรนะคะ
มีเวิร์กช็อปกันไหมหรือว่า ice break กันยังไงบ้าง
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปแน่นอนจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะเพิ่งจะรู้รายละเอียดกับซีรีส์ที่เป็น Girl Love เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง
เออ
ก้าวต่อไปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าเพิ่งเรียกว่าเพิ่งรู้จริงๆแต่ว่ามีแน่นอนต้องมีเวิร์กช็อปอะไรแน่นอน
เออเออ
เราเห็นบทหรือยังคะได้อ่านบทหรือยัง
อ่ พี่ปอนเล่าให้ฟังอะคร่าวๆซึ่งโยว่ามันน่าสนใจพูด girl love อะไรเงี้ยมันอาจจะกว้างไปแต่เมื่อกี้พี่ปอนเล่า detail ให้ฟังอะเอ้ยมันมันมันน่าสนใจมันดูมีความเป็นแบบ โจรกรรมแบบฮอลลีวูดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆค่าย Be On Cloud love scene เขาทำถึงสุดๆเตรียมตัวเตรียมใจยังไง
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
ไม่ติดเลยทำให้ถึงนะคะเอ้ย
<laughs> โอ้ แล้วคู่เราเขาจะเขาจะกล้าสู้ขนาดมองตาเขายังไม่กล้ามองเลย
เออสู้มาเขาเขายังไม่กล้าสู้กลับเลย
ต้องถามกระแต ต้องถามกระแตก็อย่างที่พูดไปบนเวทีที่นี่เขาทำถึง
เออ เออ
พร้อมค่ะทำให้ถึงนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมล่ะ
บอกใคร
ถ้าต้องเข้าถ้า
เขา
บอก
ต้องเข้า
ต้องเข้า
กระแตบอกกระแตเหรอบอกกระแตเหรอ
ซีนนั้น
เตรียมตัวนะคะกระแต
เอ
เอ
แสดงว่าเราเราไม่
อเลิศ
อ
ได้มี limit เรื่อง love scene ใช่ไหม
อะไรนะไม่ติดไม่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 ติดเลยค่ะเปิดใจมากๆไม่มีอะไรให้ติดแล้วค่ะ
โอ้ เลิศ
รุ่นนี้คือไม่มีอะไรให้ติดแล้วใช่ไหม เราลุ้นกับ feedback ที่จะตามมาไงบ้างเพราะหลายๆคู่ก็แจ้งเกิดเหมือนกันเลยนะ
กับ
กับ girl love อะ
Girl Love อ่ะ
ตื่นตื่นเต้นละกันตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ที่ประกาศว่าแบบเป็น part of the Be On Cloud แล้วก็ โยว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างให้ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ตัว Girl Love ตัวซิทคอมที่โยรู้สึกว่าโยโยตื่นเต้นกับการที่จะได้รับบทนั้นตื่นเต้นที่เมื่อไหร่โปรเจกต์นี้จะเริ่มจะเริ่มเมื่อไหร่จะไป on air ที่ไหนบทบาทมันจะเป็นยังไงอะรู้สึก วันนี้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โปรเจกต์ที่ได้ประกาศออกไปค่ะ
อืมอ่ะก็รอดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไงคะ
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ดีค่ะดีค่ะดีอย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้งอืมค่อยๆก้าวเออค่อยๆก้าวแต่ว่าอยากก้าวด้วยความมั่นคงตอนนี้เราก็
อืม
happy กับการทำงาน happy กับเพื่อน happy ได้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามรับแต่พลังบวกๆเข้ามาหาตัวเอง
ก้าวเนี้ยมันพ้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ผลอะไรคะ
พ้นจากสิ่งเดิมๆ
พ้นจากก้าวที่ผ่านมา
สิ่งเดิมๆสิ่งเก่า
พ้นจาก สิ่งที่ผ่านมามันพ้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
เอาอย่างนี้โยว่าพูดไปก็เดี๋ยวแบบอาจจะพูดแบบเป็นแค่คำพูดรอดูละกันเออต้องรอดูต้องรอดูการกระทำว่าที่การกระทำทุกวันนี้มันก้าวพ้นหรือยังอ่าอาจจะมีแบบ
เออ
next episode ให้รอติดตามรอดูแล้วกันไม่อยากพูดเยอะ
แต่ชัดเจนเป็นก้าวที่ไม่ถอยเนาะ
เอ้ย
อ่า
อ่า เอา
แล้วยังไง
ยังไง
ยังไงยังไง
ไม่จะหาคำพูดตลกตลกแต่ยังคิดไม่ออก
อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รู้จักแต่ก้าวไปข้างหน้าค่ะ
เออ
เออ
แสดงว่าตั้งแต่ตกนี้เนื้อหอมใช่ไหมคะ
หอมเหรอ
ยังไงล่ะเออหอมไหมล่ะ
หอมไหมล่ะ
หอมไหม
หอมไหมล่ะ
หอมไหมก็ไม่หอมนะหอมแต่กับเพื่อน
โอ้
ยังไม่มีใครมาดูแลเหรอ
ไม่ไม่มีค่ะไม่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 มีจริง ๆ อยู่แต่กับเพื่อน enjoy อยู่กับเพื่อนหอมแต่กับเพื่อน ตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เพื่อนยังเหนื่อยยังไงกับการ take care ดูแล ปัจจุบันเพื่อนก็ยังเหนื่อยอยู่ ยังต้องผลัดกันมา take care ดูแลกินข้าวตอนเย็นเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าถามถามว่าตัวเรา happy ไหมตัวเรา happy มากๆที่มีโอกาสได้กลับมาโสดอีกครั้งได้ enjoy ชีวิตโสดแบบสุดๆ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ enjoy ชีวิตโสดให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่โสดครั้งต่อไปก็จะไม่โสดนานแล้วนะ
อืม ว้า
ก็จะไม่โสดไปเรื่อยๆแล้วนะ
เออ
พูดแบบนี้แสดงว่ายังยังแบบ
อะไรนะ เอ้ยพูดเล่นวันนั้นที่ไปออกรายการใช่ไหมคะพูดเล่นพูดพูดเล่นค่ะ พูดเล่นพูดตลกตลกแต่ว่าอืมเคยพูดไว้ว่าถ้าสมมติแบบอยากจะคบหาหรือคบใครเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากมองระยะสั้น เราก็อยากจะมองระยะยาวๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนเลย เอาให้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ตอนนี้เอาจริงๆมีคนเข้ามาแต่เราไม่เลือกเองหรือเปล่า
ไม่ม
เฮ้ย
ีไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะ อยู่แต่กับเพื่อนเพื่อน
ใจใช่ไหม
เปิดใจนะ เปิด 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 เปิดมากๆ
แต่ไม่เลือก
แต่ไม่เลือก
แต่ไม่มีหรือไม่เลือก
เปิดมากๆ ไม่มีค่ะ อยู่แต่กับเพื่อน
หรือว่าหรือว่ากำแพงเราหนาไปป่ะ
เออ
กำแพงเพื่อนอะเหรอคะ
เออ
กำแพงเพื่อนก็หนาอยู่อ่า
เออแต่เพื่อนเขาก็อยากให้เราผลักผลักดันเราอยู่นะ
เพื่อนอ่าเพื่อนอยากให้มีเพื่อนอยากผลักดัน
เออ
แต่ว่าเพื่อนก็ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่แนะนำสิ่งที่อะไรอะมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราจริง
อ๋อดีจริงไหมนี่เหรอ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนคะโย
ๆเป็นสิ่งที่ดีกับเรา ฮะ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนอย่างเดียวเลย
อืมไม่รู้สิแต่เพื่อนอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าเพื่อนเป็นคนเพื่อนเยอะแล้ว เพื่อนก็อาสาที่จะเป็นแบบสกรีนให้แบบหลายชั้นมากหลาย ๆ ท่านก็พยายามที่จะบอกว่าต้องผ่านชั้นต้องผ่านชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีอะไรที่เพื่อนบอกว่าห้ามคนเนี้ยแบบเนี้ยไม่เอามีไหมโย
ฮะ
นี่คนเนี้ยไม่ได้แน่นอนไม่ต้องมาจีบฉันอย่างเงี้ย
พูด
เพื่อนแค่พูดว่าอย่าเดินกลับ
ว้า
อย่าเลยนะ
อย่าเลยนะ
จบค่ะจบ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 
อย่าเลยนะลูก
อย่าเดินกลับ
อย่าเดินค่ะ
อ๋อ
เพื่อนขอแค่นี้
เออ หรือว่าเพื่อนรู้ว่าเรา
เพื่อนพูดเพื่อนพูดแค่สั้นๆอ
เออื
ม
โอเค
อ่ะ
อ๋อใช่เพื่อนว่า
ฝากไข่หน่อย
ได้
ฝากไข่ฝากไข่
ฝากไข่
อ๋อลืม
อ๋อ
คุณ
โอเค
เป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวดี
ล่าสุดเลยแล้วล่าสุดๆเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะเก็บมาเมื่อเช้าเลยวางยาสลบ
อืม
ได้เยอะไหมคะ
ก็อัมสิบกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็เป็นเป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอ happy ค่ะ
อุ้ยวางแผนแบบว่าใดๆมันก็ต้องหาคนมา
มาแล้วแหละมาแล้วแหละ
มาแล้วแหละจริงๆมามาร่วมใช้แล้วแหละ
ฝากฝากเฉยๆมันไม่ได้อะโย ฝากเฉยๆมันไม่ได้อะลูก มันไม่ได้แล้วไง
นี่เมื่อเช้าเขาให้ติ๊กนะว่าถ้าสมมติไข่อ่ะอ่าไม่ได้ถูกเอามาใช้เนี่ยจะให้ทำอะไรให้ไปทำอะไร ก็ติ๊ก choice ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้เนี่ยให้เอาไปทำอะไร แต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยากใช้ค่ะ
เออ
ตั้งใจเก็บไว้สักกี่ใบดีคะ ที่เราตั้งเอาไว้อะคะโย
น่าจะได้สิบนะ อันนี้คิดเองว่าน่าจะได้สิบแต่ว่าทางนี้ทางนั้นรอผลรอรอผลจากคุณหมอ แล้วก็เก็บไว้ยาวๆสิบปีเลยนะคะ
โอ้ยสิบเลยเหรอ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
สิบปีค่ะสิบปีใช่
มันต้องรีบใช้หรือเปล่า
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็ดีนะ
ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าได้มาก็ใช้เลยเนาะ
ใช้เลย
ก็เดี๋ยวเลือกก่อนนะว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ว้าย